ตอนนี้นะคะเนาะ ก็รอข้ามไปฝั่งลาวค่ะ เตรียมเอกสารค่ะพี่น้อง สิไปเที่ยวจ้า ไปเที่ยวต่างประเทศ <laughs> นี่แหละค่ะ รอเซ็นเอกสาร เอารถข้ามไปเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ อู้ เย็นสบายพี่น้อง นี่ค่ะ เข้าไปเที่ยวฝั่งเพื่อนบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวหาวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาฝากนะคะเด้อ ก็สิคือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ ทางที่จะเอารถลงนะคะ เรือกำลังมาค่ะตอนนี้ บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีนะคะเนาะ ด่านพรมแดนค่ะ ท่าเรือบึงกาฬค่ะ อีกจุดหนึ่งคือคนข้าม จุดนี้คือเรือหรือรถบรรทุกเนาะค่ะเนาะ เรือที่ว่าเอารถลงเรือน่ะค่ะ อันนี้ก็เฮารอทำเอกสารนะคะพี่น้อง เซ็นเอกสารให้เรียบร้อย ไป 3 วัน 2 คืนจ้า สัญญาณอาจสิบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าต้องไปซื้อซิม พอไปถึงแล้วจั่งสิซื้อซิม แล้วก็จั่งสิมาตอบคอมเมนต์ ทักทาย ถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จั่งใดถ้าบ่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพสวยๆ มาฝากจ้า